ทำไมนะครับบอกว่าลุงตู่เนี่ย ถ้าลุงตู่เนี่ย ไปไม่รอดเนี่ยลุงตู่ก็ต้องยุบสภาก่อน วันที่ 22 พฤษภาคม 65 เพราะอะไรครับ สื่อมวลชนมาดูสิครับว่าที่เกินอยู่4เสียงเนี่ยนะครับ เป็นพรรคเล็กพรรคน้อยนะครับ เป็นพรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ยประมาณ30เสียงนะครับ เป็นพรรคเล็กเนี่ยประมาณ30เสียง แล้วถามว่า แล้ว4เสียงเนี่ย ลุงตู่จะไหวไหมนะครับ ถ้าโดนเบี้ยวนะครับโดนเบี้ยวไปแค่4เสียงเนี่ย ลุงตู่ก็ น็อกกลางสภา คือน็อกในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าลุงตู่จะยุบสภาไม่ได้นะ ถ้ามีการเปิดอภิปรายยื่นไม่ไว้วางใจแล้วถูกอภิปรายไปแล้วเนี่ย ลุงตู่ต้อง ลาออก ก็คือต้องออกอย่างเดียวอะ มาดู สถานการณ์ในปัจจุบันนี้นะครับว่าหลังจาก กลุ่มผู้กองธรรมนัสเนี่ยนะครับออกไป21เสียงเนี่ย สถานการณ์ของรัฐบาลเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เอาจำนวนเสียงนะครับ ของพรรคร่วมรัฐบาลก่อนในขณะนี้ ก็คือเรือเหล็กนะครับของลุงตู่เนี่ยนะครับเนี่ยเรือเหล็กรูปเรือเหล็กของลุงตู่เนี่ยนะครับ ตอนนี้ ลุงตู่หรือคุณประยุทธ์เนี่ยมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย244เสียง มาจากไหนบ้างนะครับ 1. พลังประชารัฐ94เสียง 2. ภูมิใจไทย59เสียง 3. ปชป.ประชาธิปัตย์49เสียง 4. ชาติไทยพัฒนา12เสียง 5. เศรษฐกิจใหม่6เสียง6นะครับ รวมพลัง ประชาชาติไทย5เสียง แล้วก็7นะครับ พลังท้องถิ่นไทย อีก5เสียง 8 ชาติพัฒนา4เสียง แล้วก็ที่เหลือนะครับเป็นกลุ่มพรรคเล็กนะครับพรรคละเสียงนะครับ อีกทั้งหมดเนี่ย10เสียง รวมกันนะครับก็จะมีทั้งสิ้นเนี่ย เรือเหล็กของลุงตู่ตอนนี้หลังจากหักกลุ่มผู้กองธรรมนัสออก21เสียงแล้วก็เหลืออยู่244เสียงนะครับ คราวนี้มาดูนะครับในซีกของฝ่ายค้านนะครับ ที่นำโดยท่านผู้นำฝ่ายค้านคนใหม่เนี่ย นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะครับก็มีอยู่208เสียงนะครับ รถบรรทุกของฝ่ายค้านเนี่ยนะครับ ก็ประกอบไปด้วย1พรรคเพื่อไทยเนี่ย131เสียง2พรรคก้าวไกลเนี่ย52 3พรรคเสรีรวมไทยเนี่ย10เสียง4ประชาชาติ7เสียง 5นะครับเพื่อชาติ6เสียง เพื่อชาติที่มี6เสียงเนี่ยเพราะว่า รวมท่านบิ๊กหนวดสลันเข้าไปอีกเสียงหนึ่งจาก5เป็น6นะครับ6เนี่ยพลังปวงชนไทยอีก1เสียง7นะครับไทยศรีวิไล ของคุณเต้พระราม7นะครับ1เสียงรวมเป็นทั้งสิ้นเนี่ย208เสียงในขณะนี้ที่ฝ่ายค้านมีนะครับ208เสียง แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือกลุ่มของผู้กองธรรมนัสที่เป็น รถถังนะครับที่พร้อมจะยิงทำเนียบรัฐบาลของลุงตู่อยู่นะครับ21เสียงเนี่ยนะครับ ขณะนี้มีสสนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่ในสภาเนี่ยได้ทั้งหมดเนี่ย473เสียง ครึ่งหนึ่งนะครับที่อยู่ในกรอบสีน้ำเงินนะครับ ครึ่งหนึ่งเนี่ยก็คือ237เสียงนะครับครึ่งหนึ่งของ473คราวนี้รัฐบาลนะครับ มีเสียงเกินกึ่งหนึ่งเนี่ยอยู่กี่เสียงนะครับก็คือ244ของเรือเหล็กของลุงตู่เนี่ยนะครับ ลบออกด้วย237เสียงคือกึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ลบออกอีก3เสียงก็คือของท่านประธานชวนรองสุชาติ แล้วก็ ของรองครูแก้วนะครับลบออก3เสียงเพราะว่าเวลาโหวตเนี่ยประธานเขาไม่ได้มาโหวตด้วยนะครับ ก็เท่ากับว่าวันนี้ เรือเหล็กลุงตู่เนี่ยนะครับมีเสียงเกิน กึ่งหนึ่งอยู่แค่4เสียงเองนะครับ คราวนี้เนี่ย การที่ ลุงตู่นะครับ มีเสียงเกินอยู่แค่4เสียงเนี่ย มันจะทำให้เกิด วิกฤตทางการเมืองนะครับสำหรับเรือเหล็กของลุงตู่เพราะอะไรครับ เพราะว่า ถ้า ในสมัยประชุมเนี่ยนะครับ ก็ฝ่ายค้านเนี่ยได้ยื่นไปแล้วในการอภิปรายทั่วไป ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 ซึ่งยื่นไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย นะครับแต่เป็นการอภิปรายโดยไม่มีการลงมตินะครับ ก็ในสมัยประชุมเนี่ยนะครับ เรือเหล็กของลุงตู่ก็คงผ่านไปได้นะครับเพราะว่าไม่ได้มี กฎหมายสำคัญเข้า แต่ว่าสภาก็จะอับอายล้มซ้ำซากเนี่ยก็จะเห็นอยู่เป็นประจำอยู่เนี่ย แต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ วันที่ 22 พฤษภาคม 65 เนี่ย จะมีการเปิด สมัยประชุมสภาครั้งที่ 1/2568 5 22 พฤษภาคม 65 นะครับ คือในช่วงที่เปิดเนี่ย 22 พฤษภาคม 65 เนี่ย ถ้าพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับของคุณหมอชลน่านเนี่ย208 เสียงเนี่ย ยื่นญัตติ อภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลงมตินะครับตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 เนี่ย คาสภาไว้ปุ๊บเนี่ย ลุงตู่เนี่ย จะยุบสภาไม่ได้นะครับ ต้องให้มีการอภิปราย เสร็จสิ้นและลงมติเสร็จสิ้นก่อนนะครับถึงจะยุบสภาได้ ดังนั้นเนี่ย ลุงตู่จะมาเจออะไรครับ ลุงตู่ก็จะมาเจอเหตุการณ์ เหมือนเมื่อเดือนกันยายน ปี 2564 ที่ผ่านมาเนี่ย ที่ลุงตู่เนี่ยเกือบเอาตัวไม่รอดนะครับที่ กลุ่มกบฏของผู้กองธรรมนัสเนี่ยนะครับได้ก่อการนะครับ ยึดอำนาจจากลุงตู่เนี่ย นะครับที่เกิดเหตุการณ์ที่ลุงตู่เนี่ยนะครับ ที่เขานินทากันเนี่ยบอกว่าลุงตู่เนี่ยต้องยกมือไหว้ขอเสียงสสนะครับกว่าจะผ่านได้เนี่ยลุงตู่ก็แทบเอาตัวไม่รอดนะครับ คราวนี้สื่อมวลชนมาดูสิครับว่า ขอดูรูปไอ้เสียง เกินกึ่งสี่เสียงรูปก่อนหน้านี้ฮะ สื่อมวลชนมาดูสิครับว่า คราวนี้เนี่ย ทำไมนะครับบอกว่าลุงตู่เนี่ย ถ้าลุงตู่เนี่ย ไปไม่รอดเนี่ยลุงตู่ก็ต้องยุบสภาก่อน วันที่ 22 พฤษภาคม 65 เพราะอะไรครับ สื่อมวลชนมาดูสิครับว่าที่เกินอยู่4เสียงเนี่ยนะครับ เป็นพรรคเล็กพรรคน้อยนะครับ เป็นพรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ยประมาณ30เสียงนะครับ เป็นพรรคเล็กเนี่ยประมาณ30เสียง แล้วถามว่า แล้ว4เสียงเนี่ย ลุงตู่จะไหวไหมนะครับ ถ้าโดนเบี้ยวนะครับโดนเบี้ยวไปแค่4เสียงเนี่ย ลุงตู่ก็ น็อกกลางสภา คือน็อกในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าลุงตู่จะยุบสภาไม่ได้นะ ถ้ามีการเปิดอภิปรายยื่นไม่ไว้วางใจและถูกอภิปรายไปแล้วเนี่ย ลุงตู่ต้อง ลาออก ก็คือต้องออกอย่างเดียวอะนะครับไม่ต้องลาออกด้วยเพราะว่า ได้เสียง ไม่ไว้วางใจ นะครับ มากกว่ากึ่งหนึ่งก็ลุงตู่ก็ต้องออกนะครับซึ่งก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่า กลุ่มพรรคเล็กเนี่ยนะครับสนิทสนมกับผู้กองธรรมนัสอยู่แล้วนะครับก็มีข่าวอีกอยู่แล้วเนี่ยครับเมื่อ วันพฤหัสที่ 20 มกรานะครับว่ามีกลุ่มพรรคเล็กอีก 9 เสียงเนี่ยจะไปร่วมกับ กลุ่มของผู้กองธรรมนัสนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เรือเหล็กของลุงตู่เนี่ย มันเดินหน้าไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเหตุผลตรงนี้นะครับ บอกว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับขอรูปถัดไปฮะ สุดท้ายเนี่ยนะครับ ลุงตู่ ก็ต้องยุบสภาก่อน 22 พฤษภาคม 65 เพราะว่า ไปไม่รอดนะครับ เพื่อไม่ให้ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ